สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่เอกแล้วก็สวัสดีคุณ
สวัสดีครับ
ค่ะ
แม่นะคะ ตอนนี้นะคะ คุณแม่ก็ได้ขับรถเข้ามาที่บ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อสักครู่นี้ที่รอเลิกรอยามนะคะ เพื่อที่จะขับรถเข้ามาก็เดี๋ยวจะรบกวนสอบถามความรู้สึกพี่เอกแล้วก็คุณแม่นะคะ ว่าทำไมถึงเลือกซื้อรถฟอร์ดคะ
ครับก็จากที่ ดูหลายๆยี่ห้อเนาะเราก็เทียบสเปคแล้วก็ราคานะครับเพราะว่า
ค่ะ
Ford เนี่ยค่อนข้างที่จะให้ ทั้ง safety ก็คือความปลอดภัยนะครับแล้วก็ราคาเนี่ยก็คือสมเหตุสมผลมาก
อืมค่ะ
พร้อมทั้งบริการการขายด้วยของ Ford เนี่ยครับ
ค่ะ ค่ะแล้วก็
ก็เลยค่อนข้างมั่นใจว่าเราเลือก Ford ดีกว่า
โอเคค่ะพี่แล้วเลือกซื้อรถที่ฟอร์ดโชคชัยกำแพงทั้งที่มีศูนย์บริการอยู่ทั่วไปเลยค่ะพี่เอก
ครับผมจากที่ได้ลองเข้าไปถามตัวแทนหลายๆที่นะครับแล้วก็พบว่าที่ฟอร์ดที่โชคชัยกำแพงเพชรเนี่ยคือให้บริการดีมากคือตอบไวมากนะครับแล้วก็
ค่ะ อืมค่ะ
ให้ความรู้แล้วก็ให้คำชี้แจงคำแนะนำจากคนที่ไม่เคยได้ซื้อรถมาก่อนอย่างเงี้ยเขาก็ให้คำแนะนำได้ละเอียดแล้วก็ไม่มีหงุดหงิดด้วย
โอ โอเคค่ะก็ขอบคุณพี่เอกกับคุณแม่นะคะที่
ครับ ครับ
ค่ะ
ไว้ใจให้กับทางฟอร์ดโชคชัยกำแพงเพชรของเรานะคะดูแลในเรื่องของการออกรถในครั้งนี้ก็ยินดีพี่เอกกับคุณแม่เข้าสู่ครอบครัวฟอร์ดโชคชัยกำแพงนะคะ
ครับขอบคุณนะครับ
สำหรับลูกค้าคนไหนนะคะที่สนใจก็ทัก inbox เพจกันเข้ามาได้นะคะของเรานะคะมีฟอร์ดทุกรุ่นเลยค่ะป้ายแดงนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีคุณแม่พี่
สวัสดีครับ
ค่
เอกค่
สวัสดีครับ
ะ
ะ